ห้าสี่สามสองคิวครับ
ขอทาน
ปีนี้ได้รับโจทย์จากกรมประชาสัมพันธ์ในการผลิตสารคดี ภายใต้โจทย์ของกองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอช
สำหรับสารคดีสั้นเพื่อส่งเสริมการออมเรื่องทุนอนาคตนะคะ เป็นการคิดของทีมผลิตเป็นการวางแผนมาประมาณสัก ครึ่งเดือนค่ะ หลังจากนั้นก็ได้มีการค้นหานักแสดง
มองหน้าแม่มองหน้าแม่นิดนึง
ดอลลี่อินเตอร์ไปได้กับโปรแกรม
เล่นไหลต่อเนื่องไปเลย
นี่คือถ่ายแล้วยัง
ยังค่ะยัง
เบอร์นั้นเลยถึงกับตัวซอตู้เลย
จำนวนเงินในระบบของท่านไม่เพียงพอ กรุณาเติมเงินเข้าสู่ระบบ
มันบอกแล้ว <laughs> แล้วถึงทีนี้
ก็เลยได้เบื้องหลังชีวิตจริงมาเป็นเป็นก้อนหนึ่งซึ่งเราเก็บไว้ พอคุยตกปากรับคำเขาโอเคที่จะมาเล่นสารคดีสั้นเรื่องนี้ให้แล้วเนี่ยหลังจากนั้นมีเวลาสองวันในการกลับไปเขียนบท
ตอนที่ผมได้รับบทมาจากพี่เฟิร์นนะครับ พออ่านบทจบนะครับ นึกมุมภาพได้รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ก็ดราม่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ
สำหรับการลงไปทำงานกับทีมงานของเรานะคะใช้เวลาทั้งหมดสองวันค่ะในการถ่ายทำสิ่งที่ได้มาคือภาพและ ช่วงเวลา timing เนี่ยมันค่อนข้างจะไปด้วยกันได้สวยแล้วก็ ดีมากๆเลยเพราะว่าสิ่งที่เรากำหนดไว้จากบทโทรทัศน์ทั้ง storyboard ที่เราเขียนไว้ทั้งมุมภาพที่อยากได้เราได้มีการคุยกับทีมแล้วก็สื่อสารกันไปใช้เวลาไม่นานค่ะสักชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนจะถึงสถานที่ถึง location ในการถ่ายทำซึ่งทุกคนไม่เคยไปนะ
จากสถานที่ที่ไปถ่ายมานะครับมันมีหลาย location มากการจัดแสงในแต่ละ scene นะครับมัน มันยากเพราะว่าช่วงเวลาที่ถ่ายมันไม่ตรงกันถ่ายใน scene ต่างๆออกมาเพื่อเอามาตัดต่อรวมกันแล้วมันจะ ไปในทิศทางเดียวกันช่วงเวลาเดียวกันครับ
ลำดับแรกก็ได้สคริปต์บทจากพี่เฟิร์นมานั่งทำความเข้าใจแล้วก็บวกกับที่ฟุตที่ได้มาค่ะก็ต้องดูจากฟุตแรกจนจบฟุตสุดท้ายเลยที่ว่าวันแรกได้ไปถ่ายกันมาก็เข้าใจเนื้อหาคร่าวๆแล้วก็ตัดออกมาในตามความเข้าใจของเราจากนั้นก็มาให้พี่ๆช่วยกันดูว่าสิ่งที่เราตัดมาเนี่ยตรงตามความต้องการตรงตามบทที่ได้รับมาไหม
เดินหามองสายขวาสายขวาเลยเดินมาเลยครับเดินมาเลย จ้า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 
ปัญหาอุปสรรค เกิดแน่นอนครับการทำงาน แต่ทุกอย่างมันอยู่ภายใต้การช่วยกันของพวกเราระดมทั้งกำลังระดมทั้งความคิดในการแก้ไขปัญหา ผ่านพ้นวันแรกถือว่าประทับใจมาก
สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดในการถ่ายทำวันแรกนั่นคือ ฝีมือของนักแสดงเล่นแบบมืออาชีพมากๆเหมือนเรียน acting มาเลย แต่ว่าหารู้ไหมค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่มาจากก้นบึ้งจากหัวใจของ ของคนสองคนซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยให้เขา acting แล้วก็ทำการแสดงมากขึ้นเป็นสองเท่า double เลยซึ่งสิ่งที่ออกมาเมื่อกลับมาเช็คภาพในวันรุ่งขึ้นเนี่ยประทับใจมากๆนักแสดงมืออาชีพมากๆเลยถ้าเกิดว่ามีรางวัลเนี่ยมอบให้แล้วนะคะ
ความประทับใจนะคะก็คือประทับใจในตัวพี่ดุลและก็พี่จันมากไม่คิดนะคะว่าแกจะแสดงได้ดีมากเทคเดียวผ่าน ทำให้เราซึ้งขณะที่เราถือไฟ เรายังร้องไห้ตามในบทเรื่องเนื้อเรื่องได้เลย ถือไฟจนพี่ๆเขาลืมอะค่ะว่าหนูถือไฟอยู่ด้านหลัง
ซีนที่ผมประทับใจมากที่สุดนะครับก็เป็นซีนที่พี่ดุลกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ในครัวนะครับพี่จันก็ ทำอาหารอยู่นะครับ
พี่เป็นอะไรพี่พี่พี่เป็นอะไร พี่ ไปไปโรงพยาบาลพี่ลุกขึ้นลุกขึ้น
จนว่ามันมันสุดที่พี่เขาบีบไปแล้วแต่ พี่นักแสดงสองคนเขาก็แสดงต่อนะครับ เฮ้ยกิ่งออกกิ่งออก โอเคมาเลย ด้วยไหวพริบนะครับรีบวิ่งไปรับรับหน้าเพื่อที่จะเอาภาพจังหวะนั้นให้ได้นะครับเพราะว่า มันมันมันเป็นจังหวะที่อารมณ์ของทั้งสองมันมันมันกำลังเดินต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆแล้วก็แสดงออกมาดีด้วยครับ
ช่างภาพน้องๆผู้ช่วยช่างภาพทีมตัดต่อ เราทำงานด้วยกันเราคุยกันตลอด ว่าเราอยากให้สคริปต์ ที่อยู่เป็นบท กลายมาเป็นภาพออกสู่สายตาผู้ชม
Record ครับ
โอเคเอาต้นหอมพร้อมค่ะหันมาสวัสดีแม่ค่ะ สวัสดีเอามือลงยิ้ม
ไม่ต้องมองกล้องครับ
เอาใหม่นะคะไม่ต้องมองกล้องนะสวัสดี
คุณผู้ชมคะนักดนตรีที่ตกงานหลายคนนะคะในช่วงนี้แห่กันไปขอบัตร
ในส่วนของการถ่ายทำครั้งนี้ครับผมก็จะเน้นหลักๆในการถือจิมบอลนะครับ ในส่วนของการจัดอุปกรณ์นะครับ ก็มีกล้องอยู่สองตัวนะครับ ส่วนมากเราสองคนก็จะมาคุยกันนะครับว่า ภาพแบบนี้เราต้องการ ระยะภาพที่เท่าไหร่ แล้วก็ใช้เลนส์อะไรนะครับ
มันยากในการถ่ายทำตรงที่ว่า เราต้องวางมุมกล้องสองมุมกล้องเนี่ยให้ ไม่ชนกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมุมกล้องอีกตัวจะเป็นกล้องที่มีความเคลื่อนไหวตลอดเวลา ซึ่งเราต้อง ใช้มุมกล้องในการหลบเพื่อรับภาพอีกตัวหนึ่งให้ได้อารมณ์ของนักแสดงณตอนนั้นให้จริงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ
กระบวนการลำดับภาพตัดต่อตกแต่งปรุงต่างๆถือว่าทุกขั้นตอนของเรา เราได้มีการหารือแล้วก็นำเสนอผู้บริหารเป็นลำดับถึงความคืบหน้าถึงปัญหาอุปสรรค ถึงเทคนิคต่างๆตรงนี้ถือว่าการทำงานของพวกเราอบอุ่น
ค่ะสำหรับความยากง่ายของการตัดต่อนะคะก็ เนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะดราม่าออกดราม่าค่ะหนูจะต้องหาฟุตลำดับภาพปล่อยเสียงปล่อย sound ปล่อยอารมณ์ตรงไหนเพื่อจะให้คนดูเนี่ยเข้าใจภาพในอารมณ์ที่เราจะสื่อออกไปค่ะก็ยากตรงที่การหา sound ให้เข้ามา mix กันให้เนื้อเรื่องเป็นไปตามอารมณ์ที่บทได้กำกับขึ้นมาค่ะในการตัดต่อค่ะก็ได้มีพี่ๆในฝ่ายรายการหลักๆเลยก็จะเป็นพี่กบพี่เฟิร์นนะคะคอยมาดูแล อย่างเช่นการตัดต่อนะคะใช้ตรงนี้ต้องใช้ภาพอะไรจะดีกว่าจะสื่ออารมณ์ได้มากกว่าเหมือนเราไม่เข้าใจตรงไหนเราก็ถามพี่ๆได้ตลอดเลยค่ะ
การจัดไฟของเรา การที่น้องเขาจะบิ้วให้เรา พี่เขาจะบิ้วให้เราว่า เฮ้ยไฟสูงไฟต่ำ เราต้องทำออกมาให้สวยใช่ พอเราออกมามองในกล้องอีกรูปหนึ่งคือ เออใช่ว่ะ มันคือภาพที่ เราทุ่มเทกับการแบบ เออเราถือแบบเนี้ย ถือแบบเนี้ย เราเหนื่อยหน่อยนะ แต่ภาพออกมาสวยอะค่ะ หนู หนูโอเคที่สุด นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาอยู่ในเบื้องหลังในการถ่ายงานนะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ที่ได้สอนงานในด้านนี้ไป
ผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่เฟิร์นกับพี่กบนะครับที่ได้ มอบหน้าที่นี้ให้กับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการมองมุมภาพหรือการเสนออะไรพี่ก็ ก็ ยอมรับนะครับในการ ทำงานของผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับ
ก็ขอขอบคุณพี่ๆค่ะที่เปิดโอกาสให้หนูเนี่ยได้เข้ามาช่วยงานชิ้นนี้แล้วก็ร่วมร่วมกันตัดร่วมกันแสดงความคิดเห็นก็ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงหนูก็ภูมิใจในงานมากๆค่ะ
ความสำเร็จของพวกเราวันนี้ ระดับหนึ่งที่เราสามารถสร้างสารคดีชุดนี้ออกมาได้ ถือว่าประทับใจ และขอขอบคุณท่านผู้บริหารนะครับ ท่านสุวพงษ์ชาวแล่น ผอ เอ็น บี ที สงขลา นั่นก็คือผอพิยุ แล้วก็หัวหน้าฝ่ายรายการโทรทัศน์ หรือพี่ก้อยของพวกเรานะครับทำให้พวกเราสามารถสร้างสรรค์งานที่มีคุณภาพ มีคุณค่าทางด้านจิตใจ ถือว่านี่คือเรื่องราวดีๆในการทำงานอีกชิ้นหนึ่งครับ
หนึ่งสองสามเย้